สวัสดีครับ พบกับกันอีกครั้งนะครับกับเว็บ Car for Kids นะครับ วันนี้เรามีมารีวิวตัว บี ที ยู เอส บี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้สามารถนะครับนี่ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องเสียงรถและก็เครื่องเสียงบ้านนะครับ การใช้งานง่ายครับ เพียงแค่เสียบเข้าช่อง ยู เอส บี ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ ผมจะแกะจากกล่องเลย ครับผม กล่องก็จะมีนะครับตัว Bluetooth นะครับ กับคู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามา รีวิวกันเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ปกติรุ่นนี้เขาจะเป็นตัวใหม่นะฮะ เสียบกับช่อง ยู เอส บี อย่างเดียว นะครับ โอเค เครื่องทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อ Bluetooth กันนะครับ เข้าไปที่ Bluetooth นะครับ ทำการเปิดมันก่อน กดค้นหาครับ นะฮะ ครั้งแรกที่เกิดการทำการเชื่อมต่อนะครับ อาจจะไม่ชื่อตัว Bluetooth นะครับ เราลองกดเข้าไปเลย นะครับ มันจะเขียนว่า บี ที Dongle ครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด YouTube ดูกันนะฮะ อ่ะ เพลงนี้เลย โบก โบก โบก
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะ
ครับผม วิธีการใช้งานก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณเพื่อนๆท่านใดต้องการจะสั่งซื้อเข้ามาหรือต้องการสอบถามวิธีการใช้งานก็ ทักมาทาง แฟนเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ